คืนหลอนซ่อนทาง Night Drive คือกูไปเห็นในคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมาเว้ยว่า พี่ลองเล่นเกม Night Drive ดูดิพี่ กูก็งงมันคือเกมเหี้ยอะไร เกมต่างชาติอีกแล้วเหรอ พอกูไป search จริงไอ้เหี้ยแม่งเกมคนไทย ดูดิแหละอำเภออุ้มผาง ซึ่งกูไม่รู้ว่าอำเภออุ้มผางเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ดูจากสภาพน่าจะจริงมั้ง ไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้คือมันเป็นเกมผีเว้ย แล้วกูก็ยังไม่ได้ดู spoil ด้วยว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร อาจจะเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องเสพบรรยากาศก็ได้นะ แต่ที่เรารู้คือเกี่ยวกับการขับรถแน่ๆที่กูรู้มา กูไม่รู้ว่าตอนนี้กูปรับเสียงเกมดังไปหรือว่าเบาไปนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มีปุ่มปรับเสียง แต่ก็ตามลุยกันดีกว่าเว้ย โอ้ เกมคนไทยมันก็ต้องมีภาษาไทยดิวะ โอเค ภาษาอังกฤษ เชียร์
กูไม่เห็นรู้มาก่อนเลยว่านี่จะเป็นค่ำคืนที่ยาวนานมากที่สุดในชีวิตของกู ตอนนั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนแล้วมั้ง และกูก็ติดอยู่บนถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด กูขับรถวนไปวนมาไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้ และมันเหมือนจะไม่มีวันขับหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่ตรงนั้นมันยังไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาหลักก็คือความผิดปกติที่นี่ มันเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเวลาผ่านไปนานมากเท่าไหร่ มันก็เริ่มจะมีเงาสีดำพุ่งข้ามถนน เสียงกระซิบที่แสนจะน่ากลัว และร่างคนตัวสูงใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงเรืองแสง พอมันนึกๆดูแล้วมันก็เหมือนกับเรื่องเล่าในตำนานเก่าแก่ที่เล่ากันว่า หากคุณพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดให้เลี้ยวซ้ายไปที่ศาลเจ้าม้าลาย กูได้ขับรถไปสักพักแล้วกูก็เห็นป้ายม้าลายอยู่ข้างหน้า กูจึงเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นทางที่คดเคี้ยวผ่านป่า เส้นทางนำกูไปสู่บริเวณโล่งที่มีศาลเจ้าไม้และรูปปั้นม้าลายจำลองจำนวนมาก เป็นเครื่องบูชา ขณะที่กูขับรถผ่านศาลเจ้าที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นั้น ก่อนที่กูจะรู้ตัวอีกทีเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วทำให้เส้นทางที่วนเวียนอย่างไม่มีสิ้นสุดนี้ขาดหายไปอย่างเล็กน้อย บางทีถ้าหากกูขับรถแบบนี้ไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ กูว่ากูน่าจะรอดนะ
ไม่เข้าใจเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาแนวไหนเนี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ยกูขี่รถจริงด้วยว่ะ ออกรถได้ไหมอะ ออกไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย เปิดวิทยุ กดคลิก ไม่เปิดดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งมีพระแบบแปะไว้หน้ารถเลย มันก็ถือว่าสไตล์ไทยอยู่นะ แล้วก็กูมาคนเดียวเหรอ ใช่ กูมาคนเดียว โอเค ถึงจะขี่รถยนต์ไม่ค่อยคล่องก็เหอะนะ ปกติกูต้องขี่เลนไหนวะเนี่ยจะว่าไป ซ้ายเหรอ นี่ไงอำเภออุ้มผาง อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูป้ายอีกดีเมื่อกี้เอ้ยถอยหลังได้ด้วยเว้ยควบคุมแบบอิสระเหรอ ระวังช้างป่า แถวนี้มันอยู่บนเขาไม่ใช่เหรอวะมันไม่น่าจะมีช้างดิวะ อันนี้มีป้ายอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยวะเนี่ย อ่านได้ไหมเนี่ย โอ้ยอำเภอแม่สอดอุ้มผางกับแม่สอดมันอยู่ใกล้กันเหรอวะ กูไม่รู้หาอะไรเลยอ่ะ กูหมกแต่อยู่ในห้องอ่ะ กูไม่เคยออกไปไหน โอ้ มันก็ดู เกมสไตล์มันก็ดูไทยดีนะไทยมากๆเลยแหละบรรยากาศดูอึมครึมดีแถมมีหมอกอยู่บนภูเขา จะว่าอะไรไหมถ้ากูลองขี่ตกหน้าผานี่กูจะเป็นไรปะเนี่ยมันจะมีฉากจบลับไหมวะหรือกูจะไปเจอ Easter egg อะไรตรงนั้นวะนะก็ขี่ๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยลองทีหลังขี่ตกดูจากสภาพกูน่าจะตายหาตายโหงเลยเนี่ยอันนี้กูขี่ได้เร็วสุดแล้วเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะเนี่ยโอ้โห ไอเฮียทางโคตรเคี้ยวโคตรรถเงี้ยวเลยว่ะของหักศอก กูขี่ให้เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอนี่มันช้าเกินไปเนี่ยว่าแต่มันจะมีอะไรมาไล่กูไหมมันจะมีแบบยายความเร็วแสงวิ่งผ่านมาไหมวะ มี อะไรเนี่ยมีศาลาอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย แถมเปิดไฟไว้ให้อีกต่างหากเปลืองค่าไฟไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ยแล้วอันนี้คือกูก็ขี่รถอะไรตอนช่วงเที่ยงคืนวะเนี่ย อะไรเนี่ยมีป้ายไหนเขาอ่านมองมองไม่เห็นขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต What's up man What the fuck มันมี What's up man ในชีวิตจริงด้วยเหรอดูจากสภาพน่าจะมีอยู่จริงนะเนี่ยแล้วก็มีทุเรียนขายมวยไทยระวังช้างป่าอีกแล้วเหรอทำไมมันมีป้ายระวังช้างป่าเยอะจังวะเนี่ยแถวนี้เนี่ยแล้วคือกูต้องขี่ไปไหนอะขี่ไปเรื่อยๆเหรอโอเคกูขี่มาสักพักแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้มี ศาลา มีง่วงจอดพักด้วยคือให้กูจอดพักตรงนี้เหรอแล้วทำไมตรงนี้มันไม่มีไฟอะว่าแต่นี่อะไรเนี่ย zebra shiny what ฮะเฮ้ยมันตรงนี้มันมีทางแยกอะกูควรไปทางไหนอะอ่าไปทางซ้ายถ้าเกิดมึงเจอ anomaly เดี๋ยวนะเกมนี้เกี่ยวกับ anomaly อีกแล้วเหรอแสดงว่าเกมนี้มันก็คล้ายๆกับไออะไรวะ เอ็กซ์ สิบแปด ดิไม่รู้ว่ามึงเคยดูกันหรือเปล่านะแต่กูก็เคยเล่นเกมนั้นผ่านมาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งถ้ามันมาแนวนั้นมันก็น่าจะไม่ยากหรอก ดังนั้นถ้ากูยังไม่เจออะไรกูก็มาทางนี้ใช่ไหมแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูเจออะไรวะเนี่ยอ่านี่ไงตีหนึ่งสรุปคือเมื่อกี้กูไม่เจออะไรเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหมอกโคตรหนาเฮ้ยใครมาเผาข้าวหลามแถวนี้วะกูขี่กลางถนนเลยแล้วกันในเมื่อแถวนี้มันไม่มีใครนอกจากกูเองให้ตามหา anomaly เหรอ ก็คือกูต้องสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหม ไม่น่าจะยากหรอกนะถ้ามันเกี่ยวกับผีไทยแล้วล่ะก็กูรู้จักผีไทยเกือบทุกตัวเลยนะ มีอะไรมานั่งข้างๆบอกกูปะเนี่ยมันจะมีไหมวะมีกระจกหลังมีกระจกซ้ายกระจกขวาโอ้ยขี่รถได้โคตรช่ำเลยวะคลิปนี้กูอาจจะตัดไปเยอะนะเพราะกูจะให้มึงเสพบรรยากาศกันพร้อมกับกูด้วยจะได้ไม่ต้องแบบ รู้สึกว่าว่างเปล่าจนเกินไปโอเคไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เพลงวะ เพลงยังเพลงเดิมมาเนี่ย
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาว
กูไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์เปล่าอะแต่กูไม่อยากเปิดอะกูขี้เกียจมาแก้ทีหลังไงไอ้เชี่ยแต่ก็อยากฟังให้จบนะเพลงมันน่าจะเพราะดีระวังช้างป่าเหมือนเดิมไปก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะสำหรับตอนนี้เสียอย่างเดียวคือมันขี่โคตรไกลเลยอะแล้วรถกูมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เองเนี่ยหกสิบแปดสิบเองมั้งเนี่ยอีขอสักสองร้อยยี่สิบได้มาวะแบบความเร็วระดับพการเลยอะไม่ความเร็วระดับพิการเลยอะ ง่วงจอดพัก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติมันต้องมีศาลาไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมศาลากูหายวัด อ่าฮ่าสิ่งนี้เรียกว่า anomaly ใช่หรือไม่หลอกกูไม่ได้หรอกแค่เจอฉากเดียวกูจำได้ทุกฉากแล้วอะตอนนี้กูแม่งโคตรเก่งเลยว่ะถ้ากูเจอ anomaly ให้ไปทางซ้ายใช่ไหมแล้วทางซ้ายนี่กูจะเจออะไรอะศาลพระภูมิไหนขอดูศาลพระภูมิใกล้ๆหน่อยสิศาลพระภูมิม้าลายโอ้โห แม่งมีแต่ม้าลายจริงๆเว้ยไม่มีอย่างอื่นเลยเหรออย่างเมื่อกี้กูเจอ anomaly ใช่ไหมเข้าไปในหมอกสีขาวแล้วก็จะกลายเป็นตีสองใช่ไหม อ่ะเป็นไงโอ้โคตรง่ายเลยว่าเกมอะไรวะเนี่ยเปิดวิทยุ โอ้ well เฉียดกูแค่อยากจะเปิดยามหนาวเหน็บออกมากอดกันอะไรงี้สักหน่อยทำไมกูได้ยินพระแทนวะ anomaly มันมาในรูปแบบเสียงด้วยเหรอเนี่ย เขียกูก็คิดไปอยู่แล้วเอากูไม่ลงหรอกถ้ากูเปิดให้จบมันจะเป็นไรไหมเนี่ยเปิดไว้ก็ดีเหมือนกันเผื่อมันมีตัวอะไรวิ่งตามกูมาแล้วเออวิทยุสวดมนต์เก๊นี่มันจะได้แบบจัดการได้แบบชิวๆแต่ปิดๆไปเหอะรำคาญละขี่รถก็ไกลเจอ anomaly ไวเกินอีกโอ้ชีวิตกูนี่แม่งประสบการณ์เหลือล้นเหลือเกิน ระดับเกมผีอย่างงี้กูขอชงตัวเองหน่อยเหอะ ก่อนที่มันจะไม่เข้มเหมือนในกาแฟ เนี่ยมันต้องมีศาลาจริงด้วยอ๋อ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นดิว่าถ้าไม่ยากกว่านี้ก็ได้นะเอาจริงกูขอพูดให้มันเยอะๆหน่อยละกันเดี๋ยวสักพักกูก็ไม่ผ่านละปกติความจำกูมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยตีสามแล้วแล้วกูต้องเล่นไปถึงไหนอ่ะหกโมงเช้าไหมปกติหรือแปดโมงเช้าวะมีอะไรตามหลังมีอะไรนั่งข้ามบอกกูไหมโอเคไม่มีปลอดภัยไม่มีอนงมาโลมาลี่หาอะไรทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยแต่กูก็อยากรู้ว่ามันจะมาแบบในไม้ไหนอ่ะแบบ jump scare กูอยากรู้ว่าตรงนี้เนี่ยแหละจะ jump scare น่ากลัวไหมว่าสำหรับเกมคนไทยไม่รู้กูจะย้ำแบบนี้ไปอีกกี่รอบนะแต่สนับสนุนคนไทยเพราะเกมนี้มันไม่ได้ฟรีนะมันอยู่ใน Steam ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทกูก็ไม่รู้ว่าคนไทยปกติเขาจะขายในราคานี้กันตลอดเลยหรือเปล่าแต่กูเห็นบ่อยชิบหาย อืม ไม่มีโอเคไม่มีอะไรผิดปกติทุกอย่างปกติเรียงกันสวยงามมวยโทมวยไทยระวังช้างป่าเหมือนเดิมโอเคมีอะไรนั่งข้างบอกเขาไหมไม่มีกระจกหลังไม่มีว่าแต่ทำไมมันต้องมีกระจกหลังวะอันนี้น่าจะปกตินะไม่น่าจะมีอะไรโผล่มาไม่เจออะไรเลยว่างเปล่าแล้วมันก็จะขึ้นไปตีสีใช่หรือไม่ก็ว่าคุณอาจจะจบเกมนี้ไวกว่าที่คิดก็ได้นะอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นก็ได้ อะ กูพลาดอะไรวะกูต้องโฟกัสตรงไหนด้วยวะเนี่ยชิบหายกูอุตส่าห์พูดมาตั้งนานเรียบร้อยกูโดนลูกคมไม่เสร็จ อ่าอำเภออุ้มผางระวังช้างโอเคกูต้องโฟกัสอะไรตรงไหนด้วยเหรออืม ตรงไหนวะ เสียงอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะเหมือนเห็นอะไรสักอย่างขี่ตามหลังกูมาเลยเว้ยรถเหรอเฮ้ย ไอเชี่ยเป็นรถขี่ตามกูมา โหแล้วขี่ขี่ไวมาก มึงขับเกียร์อะไรวะกูอยากขับได้แบบนั้นบ้างอ่ะไอ้สัตว์ รถอะไรมาตามหลังกูมาวะเนี่ย รถยนต์เหรอรถกระบะ โอ้ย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 ไอ้ไอ้ไอ้มึงชนหลังกูเหรอมึงมึงไงวะ มึงมึงลงมาต่อยกับกูดีกว่าวะ มึง เปิดประตูไงวะเกมนี้เนี่ย ฮะฮะไงกับกูมึงไงกับกูมีปัญหามากเหรอมึงเปิดไฟสูงใส่กูอย่างงี้คนข้างหน้าก็ลำบากไปหน่อยไอ้เหี้ยดิ เออรู้แล้วรู้แล้วไอ้เหี้ย มึงรอไม่ได้เลยมึงจะชนอะไรมาไอ้สัตว์ ไอ้รถกูจะระเบิดแล้วบ้างเนี่ยไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเล่น จี ที เอ อยู่เรื่องไงวะสารบาลายช่วยด้วยแม่งมีเออไอ้เชี่ยเมาแม่งฟังไปกับรถกูแล้วเหรอโอ้ หาอะไรวะเนี่ยสิ่งนั้นเรียกว่า anomaly ด้วยเหรอแม่งไม่ฆ่ากูด้วยไอ้สัตว์แม่งชนกระบะกูอย่างเดียวอำเภออุ้มผางช้างป่าแสดงว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติดังนั้นก็ไปดูในแถวข้างในกันดีกว่าต้องสังเกตต้นปาล์มไว้ด้วยเนี่ยบางทีต้นปาล์มมันจะมีบางอย่างที่ตัวสูงยืนรอกูอยู่ก็ได้นะกูจะเจอไอ้รถ วัด ฮะ ใครมันยืนเต้นอยู่ตรงนั้นวะน่ะเฮ้ยพี่ชายเปิดเพลงอะไรเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะลงมาคุยกันด้วยกันหน่อยสิพอดีรถตรงนี้มันเหงาหน่อยนะสรุปคือกูต้องสังเกตข้างบนด้วยมันจะมี anomaly ยืนอยู่ตาม map เนี่ยแหละไม่ต้องอยู่ตรงไหนบ้างพี่ชายแล้วเจอกันเว้ยเออที่ร้านเดิมเลยนะเดี๋ยวผมจองโต๊ะไว้ให้
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
เฮ้ย
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้ม
ให้เพลงดีนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไม่รู้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่กูอยากเปิดละ
ไรแฟแฟ คืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกกลัวหลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกแปลกแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้าพวงมาลัยขอมาคุ้มครองปลอดปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัส
เอ้า ไอ้เฮียมันเริ่มใหม่แล้วไปเจอโอ้ my god ไม่น่าโดนลิขสิทธิ์หรอกมันเป็นเพลงของเกมอะเนาะ
เป็นรูเหงื่อไหลอาบแก้ม กลัวจนแทบจะจอดรถอยู่กลาง
โอ้ what ไอ้สัตว์มึงนี่วะเกือบชนกูแล้วไอ้เฮียนี่แม่งเมื่อกี้มันนับว่าเป็น anomaly ไหมวะ นับแหละไอ้รถส้นตีนนั่นที่เป็นขี่ชนตูดกูอะกูจะไปตีสี่แล้วไอ้สัตว์โชคดีน้องยามปานานิทะ กูว่าแล้วมันต้องยืนข้างๆต้นปาล์มจริงๆด้วยคือถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอขี่ผ่านไปแบบเงียบๆเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง ไม่ทำอะไรกูใช่ไหมพี่ชายแค่มายืนเฉยๆเนี่ยไม่ทำอะไรหรอกดีละ เจอ anomaly ง่ายๆก็ชีวิตดีๆหน่อย
เสียง
เฮ้ย
ดังก้องกอง
พี่ชายมาด้วยกันสองคนเลยเหรอ จะไปไหนอะพี่ ให้ผมไปส่งไหมเออแต่รถนั่งได้แค่เออคนเดียวนะแต่ทำไมเหมือนกูได้ยินเสียงบางอย่างเลยวะมันคงไม่ได้เปิดแบบ speedrun mode ไล่ล่าวิ่งไล่กูใช่ไหม เอาจริงปกติเปรตมันก็ไม่น่าจะวิ่งได้อยู่แล้วนะปากมันก็เท่ารูเข็มอยู่แล้วแต่มือแม่งใหญ่มันอาจจะแก๊ปรถกูแบบทีเดียวแล้วโยนทิ้งเลยก็ได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวใช่ใจเย็นหน่อยสิว่ากว่าตรงนี้ต้องรออย่างใจเย็นแล้วค่อยขี่ผ่านไป โอเค แล้วเจอกันพี่ชาย เอ่อไปเจอกันที่วัดวัดซับแมนนะอืมไม่ได้ไล่กูจริงด้วยเว้ย ววัด อย่าขวางทางได้ไหมพี่นี่โอ้ยเจ้าที่ดูนั่นสิว่ามันมีไอ้เปรตอยู่ตั้งสามตัวเลยนะสามหรือสี่วะสี่ดิโอ้กูมาตีห้าแล้วเหรอเนี่ยนี่มันก็ใกล้เช้าแล้วเนี่ยอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นกูก็จะได้จบเกมนี้สักทีใช่ไหมน่าจะไม่มี anomaly นะรอบนี้น่าจะแบบชิลเลยอ่ะขี่รถแบบชิวๆมีอะไรนั่งข้างๆบอกกูไหมยังไม่มีโอเคเย้หกโมงจ๋าพี่มาแล้วรอบนี้แบบโล่งเลยไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยถ้ากูไปเริ่มใหม่นี่กูโกรธแหละมันต้องเป็นเลขหกเลยกูไม่เห็นอะไรจริงๆนะรอบเนี้ยแบบว่างเปล่าเลยนะถ้าไม่เลขหกกูโกรธนะ กูโกรธจริงนะเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเกมนี้สักทีนี่มันก็หกโมงเช้าแล้วนะหกโมงเช้าที่ประเทศไทยมันควรจะเช้าแล้วดิทำไมดวงจันทร์ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยว่าลูกกูติดลูปเนี่ย Pass my life into pieces. This is my potential compensation. Reading. เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันเป็นแสงสีเขียววะ ปกติมันไม่ได้เป็นแสงสีเขียวไม่ใช่เหรอ มีบางอย่างอยู่ตรงนั้นและกูจะไม่เข้าไปใกล้มันอย่างเด็ดขาดกูต้องรีบไปที่ศาลพระภูมิม้าลายเดี๋ยวนี้เลย จบเถอะ ไอ้เหี้ยเจ็ดโมงเช้านี่ถือว่าเช้าแล้วนะ เฮ้ย แสงสว่างยามตะวันขึ้นขอบฟ้าโอ้ my god กูจบเกมนี้แล้วใช่ไหม ฮะทำไมเป็นเพลงเนี่ย เดี๋ยวทำไมเป็นเพลงเนี่ย อันนี้คือกูจบแล้วใช่ไหมหรืออันนี้เป็น anomaly วะ อ๋อ อันนี้คือเป็นเพลง end credit ใช่ไหม อ่าเช้าวันใหม่
สดใสในหัวใจ แสงสว่างขับไล่ความมืดที่เคยมี ขับรถไปข้างหน้าไม่หวั่นไหวอีกที ที่สู่จุดหมายที่เราตามหาในใจ ลมพัดเบาๆนำเราสู่ฝัน ผ่านทางยาวไกล แต่ใจไม่ท้อถอย แสงอรุณนี้ให้เราไม่รอคอย
อ่า เออ แล้วแม่งตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นและส่องแสงจนแสบตาไว้ทั่วบริเวณ ถนนทุกสายโล่งขึ้นแล้วในตอนนี้ ความเครียดที่สะสมบนเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดก็จบลงสักที กูผ่านคืนนั้นมาได้โดยการที่ต้องขับรถ วนแบบนี้ไปจนถึงเช้าเพื่อทำลายวงจรส้นตีนนี่ และกูก็ไม่เคยคิดไม่ฝันเลยว่ากูจะคิดถึงดวงอาทิตย์ขนาดนี้กูรู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง และมองเห็นโลกที่แสนสดใส ขณะที่กูกำลังขับรถต่อไปนั้น ความน่ากลัวของคืนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำ แต่บทเรียนข้อหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจของกูก็คือ หากพบเจอสิ่งแปลกๆอะไรเข้า ให้เลี้ยวซ้ายไปที่ศาลเจ้ามาลาย
เฮีย ผ่านแค่รอบเดียว แล้วกูก็ผ่านเลย Thanks for playing โอเค แล้วคือกูจบเกมนี้แล้วใช่ไหม ปัญหาคือ มันมีแบบเก็บฉากจบแล้วก็เก็บพวกผีอีกเยอะเลย โอเค กูคงตั้งเคลียร์สักหน่อยแล้วบ้างเนี่ย แต่ฉากต่อไปที่กูอยากรู้คือถ้ากูขี่รถตกข้างทางจะเป็นยังไงไปทุกคนกูลงข้างทางเดี๋ยวนี้นี่แหละ ลงแม่งเลยตรงนี้เนี่ย กูตกแมปไอสัตว์ กูไม่ได้ลงข้างทางละ อ่ะแล้วกูตายเลยกูตายจริง กูขึ้นหนังสือหน้าหนึ่งไหมเนี่ย ไอสัตว์ กูใช้เวลาเกือบหกชั่วโมงในการออกจากที่นั่น พอกูกลายเป็นปุ๋ยปุ๊บมึงออกข่าวแล้วมึงเจอกูเลยอะนะ อะไรวะเนี่ย อันนั้นคือนับไปอีกหนึ่งฉากจบใช่ไหม นั่นไง แล้วฉากจบนี้คืออะไรอ่ะ กูต้องหายังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กูไปล่าผีก่อนแล้วกัน อีกฉากจบนี่เดี๋ยวกูก็คงหาเจอเองนั่นแหละมั้ง เอ๊ะหรืออีกฉากจบหนึ่งคือกูขี่ถอยหลังวะ ไหนลองดูดิ กูถอยหลังแล้วกูจะถอยไปไหนเนี่ย ฮะ เอ้า เอ้ากูตายเหมือนเดิมคืออะไรวะเนี่ย ฮะ แค่กูขี่ถอยหลังกูก็นับเป็นฉากเออ กูเก็บฉากจบครบแล้ว งั้นเรามาตามหา anomaly กันดีกว่า
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางเดียว
เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้นับว่าเป็น anomaly ไหมอะไฟมันดับอะ นับแหละ อารมณ์อะไรแม่งแบบผิดปกติก็นับหมดแหละแค่ไปดับว่านับเป็น anomaly แล้วเออ โอ้แม่งเอ้ยอย่าเจอผีแล้วอะอย่าเจอผีแบบเบิ่มๆเลยอะอย่ามีผีมานั่งข้างกายให้มันหายเงียบเหงาอะตอนเนี้ยขี่รถคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ พอมาเล่นแบบล่า anomaly มันแม่งไม่ค่อยเจอเนี่ยสิปัญหาเนี่ย มันจะยากตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะถ่วงเวลาให้คลิปกูยาวขึ้น แล้วมันจะถ่วงเวลาให้กูตัดคลิปได้นานขึ้นด้วย โอ้ my god กูไม่เจออะไรใช่ไหมจะว่าไปเมื่อกี้ โอเคไม่เจออะไร ตีสาม what the fuck กูพลาดอะไรวะ มันต้องมองอะไรตรงไหนวะ รถกูเหรอ รถกูมีอะไรผิดปกติเหรอบนเขาก็ไม่มีใคร กระจกก็กูก็มองตลอด รอบนี้ความจำมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่เสือกมีปัญหาด้านสายตาแทนกูรอบนี้ หรือกูต้องโฟกัสว่าหมอกมันเยอะผิดปกติด้วยวะ เกี่ยวไหมเนี่ย อันนั้นยิ่งยากกว่าใหญ่เลยนะ เฮ้ย รอบนี้ตรงศาลามีบางอย่างอยู่เว้ย โอ้ย รอบนี้มีคนอยู่ว่ะ เอ้ยพี่ชายเป็นอะไรนั่งอยู่คนเดียว ตัวสั่นกระตุกด้วยนะฮะเหงาเหรอ กูบอกแล้วง่วงให้จอดพักไอสัตว์ What's it love baby don't hurt me เด็กอย่าเจ็บฉัน ตื้อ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  วะ โอ้ยแหลกอะไรวะน่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ช้างเหรอเฮ้ย เมื่อกี้ช้างขอถอยออกไปดูถอยกลับไปดูได้ไหม เฮ้ยมีบางอย่างกำลังกินช้างอยู่ด้วยเฮ้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมึงก็น่าจะรู้ว่าช้างมันเป็นสัตว์สงวนนะเฮ้ยมึง ลงปล่อยกูลงจากรถไปเดี๋ยวนี้เฮ้ย อย่านะ อย่าทำแบบนี้มึงทำอะไรก็ได้มึงจะหลอกกูได้แต่มึงมึงกินช้างต่อหน้าต่อตากูมึงอย่าเอากูออกไปเอากูออกไปจากที่นี่โอ้ยรถกูจะตกไอ้ยรถกูจะตกรถกูจะตกกูจะกูจะแก้แค้นให้แน่ๆถ้ามึงจะปรับอย่ามาปรับกูละกันกูเป็นแค่คนเห็นเหตุการณ์ เฮ้ยแล้วมันไล่กู What the fuck โอ้ย แม่งคือมึงหิวหาแล้วมาจากไหนเนี่ย เออแต่มันก็ทำอะไรกูไม่ได้เว้ยมันก็แค่ชนกูเฉยๆงั้นมึงตามกูมาเลยเอ้าแล้วทีมึงหนีอะไรวะกูจะพามึงไปที่วัดซับแมนแล้วกูจะขอเออพระองค์นึงแล้วกูจะใส่สนับแล้วต่อยหน้ามึง เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงจะฝังเข้ามาในรถกูทำหอกอะไรเนี่ยกูจะขี่ตกข้างทางแล้วเฮ้ยโอ้ my god กูตกข้างทาง ขอบคุณที่บอกว่ากูตายทั้งที่แม่งบักทะลุเข้ามาในรถกูด้วยซ้ำแม่งเฮ้ยหาแล้ววะเนี่ยโอ้ถ้ากูไม่ผ่านมันก็ไม่นับบอ อ่านี่ดูท่าจะยากแล้วเว้ยโห กว้างมากๆโอ้โหกว้างชิบหายเลยพระเจ้าเหลือจะเชื่อมากๆ วะวัด เฮ้ยช้างว้าว ระวังช้างป่า นี่ไง ช้างกำลังผ่านไปแบบชิวๆโอเคตอนนี้ก็แค่รอใช่ไหมถ้ากูชนช้างจะเป็นอะไรปะวะโดนกู อ๋อ ไปไม่ได้เฉย เสียงอะไรวะ ไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเปล่านะแต่กูได้ยินเสียงมันร้องแบบ เฮ้ยช้างตาแดงไอ้เหี้ยตาแดงเหรอโอ้การกล้วยขี่ผ่านไปแบบชิวๆได้ใช่ไหมโอ้รถใครวะน่ะน่ารถกูหรือเปล่า แม่งไล่กู ว้าวอย่าทำแบบนี้ช้างการกล้วยไม่ใช่การกล้วยตาแดงอย่าทำแบบนี้ตาแดงโอ้ดีนะมันเคลื่อนที่ช้าไอ้สัตว์เอ้ย ฮู้กูไปสงสัยแล้วทำไมรถคันเมื่อกี้แม่งระเบิดเพราะว่ากูขอไปหยิบของกินก่อนมึงฟังเพลงกันไปบางๆก่อนแล้วกัน เฮ้ย โยเล่เตกาตาติ โอ้ย อะไรวะน่ะ มันไม่ใช่ผู้ชายร้องไห้แต่เหมือนกับ ผีบางอย่างนั่นยาสปีดบอลไม่รู้รีบขี่ไปดีกว่า โอ้กูว่าแล้วมันมีกระจกหลังไว้ทำอะไร น้อง ไม่ต้องหันหน้าเข้ามาใกล้กูขนาดนั้นก็ได้เฮ้ยอย่ามากระซิบข้างหูกูเว้ยแต่มานั่งเบาะหลังพี่นี่จะไปไหนเนี่ยน้องเดี๋ยวพี่พาไปที่ทางม้าลายเราไหม อย่ามาบังหน้ากูเว้ยไอ้ยมองไม่เห็น เฮ้ย อืม ขอบคุณมากขอบคุณที่ทำตัวเป็นประโยชน์ขนาดนี้เงียบเถอะ จริงๆนะ กูกินขนมอยู่เอาไหมเอาเลยไปเอาเลยไปเดี๋ยวกูป้อนอามเอ้ยอ่ะโอ้ย รถนี่มันกระช้าจังเลยเฮ้ยมึงซื้อรุ่นไหนมาเนี่ย เอ้า สรุปกูพลาดอะไรตรงไหนกันแน่วะไอ้สัตว์พอกันทีกูจะไปทางซ้ายแล้วไอ้เหี้ย ก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะไอ้แห่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของเกมแม่งซื้อดีกว่าเฮ้ย โอ้เฮลนะนั่นยายใช่ไหมยายคนนั้นแม่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีด้วยดิชีพหายแล้วว่ากูแย่แล้วไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาแล้วนะมึงเห็นไหมตาแดงก่ำเลยนะ ยายยายชนพี่รถกูกับเพื่อนเลยยายใจเย็น โอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยมึงคิดดูเหอะยายชนรถยนต์กูจนรถกูยกล้อได้อะไอ้สัตว์ รอละ ชิว เชี่ยใจใหญ่สปีดแล้วกูพอใจละกูแม่งโคตรสดชื่นเลยตอนนี้แต่อยากเจอผีตัวอื่นอีกอะอะไรอีกวะแม่งมาแก้วยาย ยายอยู่ชนรถยนต์ยายยาย เข้ามาดีๆก็ได้โอ้โหแหลกเลยกระตุกเลยกูโอ้ยโอ้ยฟังเพลงก่อนก็ได้ยายจอดชนทีค้างทีกูไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้ไอ้เออ โอ้กูไม่เจออะไรเลยรอบเนี้ย กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูจะมาแตะตัดไอ้ตรงไอ้ตันไอ้ตรงตีสองนี่อีกกี่รอบอะแต่ที่เรารู้คือกูตันหลายรอบแล้วกูจะไปด้านขวากูไม่รู้ว่ามี anomaly หรือเปล่าแต่กูจะไปด้านขวาและถ้ามันรีเป็นเที่ยงคืนกูกูแต่ กูเอาจริงใส่ฮึบแล้วแม่งก็จะกลายเป็นเที่ยงคืนกูว่าอะไรไอ้สัตว์พอปกติแม่งก็เสือกไม่ได้แม่งเอ้ยอ๋อ พี่ชายรอบนี้เปลี่ยนที่เต้นหรือไงวะมาเต้นอะไรตรงนี้แทนล่ะเนี่ยขอเจอผีที่น่าสนใจมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะผีสุดสยดสยองไม่เอาผีที่คอยาวแม่งยื่นมาบังหน้าจอกูอีกนะไม่ได้กลัวนะกูรำคาญแม่งกระซิบข้างหูกูเลยไอ้สัตว์อ่าชิบหายอันนี้ anomaly สินะ ตรงนี้มันต้องไม่มีไฟ อย่าคิดว่ากูไม่รู้เชียวนะตีสี่ละ น่าจะใกล้ครบแล้วมั้งเนี่ย anomaly ทั้งหมดที่กูกำลังล่าเนี่ยรีบๆโผล่มาเถอะหน้ารีบๆเสนอหน้าออกมา มึงจะได้มาอยู่ในคลิปกูเลยนะ แล้วมันจะได้แบบชิวๆสักทีไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรกูจะได้รีบๆถ่ายให้จบแล้วกูจะได้ไปนอนไอ้สัตว์ นี่มันตอนเช้านะเว้ย นี่มันกี่โมงแล้วมันแปดโมงแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์เผื่อมึงไม่รู้กันนะกูใช้ชีวิตตอนกลางคืนอ่ะกูแม่งก็อตแทมไอ้เหี้ยไอ้แบทแมน เฮ้ย อะไรวะน่ะ กูเห็นอะไรสักอย่างเมื่อกี้ กูเห็นบางอย่างห้อยต่อยลงมาฮ่าฮ่าโดนกูอีกตัว What the fuck แม่งเต้นมาแต่ไกลเลยบนเขา เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ระวังยีราฟประเทศไทยมันไม่ได้มียีราฟเดินพรวดเปี้ยนหรอกนะเฮ้ย อ่า เช้าที่แสนสดใส เดี๋ยวแต่ก็อยากรู้อะคือตอนนี้มันเช้าแล้วใช่ไหมแล้วถ้ากูถอยหลังไปวะโดนอะไรปะเนี่ย กูโดนอยู่ดิอ้าไอ้เหี้ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ยอีกสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผีหัวขาดใช่หรือไม่โอ้พระเจ้าขอลายเซ็นหน่อยครับพี่ขอถอยออกไปดูแบบชัดๆหน่อยเพราะมันหายไปแล้วอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงวิ่งไล่กูเองนั่นแหละเมื่อกี้ผีหัวขาดแน่ๆโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นผีหนึ่งในผีที่กูกลัวมากเลยนะสำหรับตอนเด็กอะ เพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่มีหัวถึงกูจะบอกว่ามันไม่มีหัวแต่มันก็ยังมีหัวครัวไอ้เหี้ยผีหัวขาดไม่ไม่ใช่ผีหัวขาดเป็นแค่ดวงวิญญาณโอ้โอ้บู บูโผล่มาแบบนี้ได้ไงเนี่ยไม่หนุกเลยไม่น่ากลัวเลยอู้อู้ อู้กูเล่นมือถือไปด้วยแล้วก็ขี่รถไปด้วยโชว์ด้วยกูอะเป็นไงสดเท่ อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลยไอ้สัตว์เอ้ย เป็นไงล่ะมึงไอ้สัตว์เล่นมือถือไปด้วยขี่รถไปด้วยอะสภาพมันก็จบกันอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ ฮะ ฮะเฮ้ยขึ้นรถมากูบอพอดีกำลังเหงาเลยนะตอนนี้เนี่ยแม่งเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยไอ้สัตว์อันนี้อะไรเนี่ยมึงสไปเดอร์แมนที่ประเทศไทยหรือไงวะตอนนี้กูแทบจะไม่ได้เสพบรรยากาศละบรรยากาศเสพกูแทนละตอนเนี้ยโอ้กูเจอเปรตอีกแล้วอ่ะโอ้ ไม่กูชนจริงเชียเอาเป็นว่ากูจบแค่นี้ก่อนแล้วกันกูไม่รู้ว่าผีตัวอื่นมันเป็นยังไงแต่ไปหาดูคลิปอื่นแล้วกันนะฮะไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นรถตกข้างทางเหรอวะ อย่ามาบังหน้ากูโว้ย